เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์โชว์แอสซิสต์ขมิบร่องตูดให้ฟานไดยิงประตู เรียกได้ว่าผลงานฮอตฮิตติดลมบนเลยทีเดียวครับสำหรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับดาวเตะสารพัดประโยชน์ของลิเวอร์พูลครับรองจ่าฝูงแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับหลังจากที่โชว์ฟอร์มโหดครับทำหนึ่งแอสซิสต์พาพลพรรคหงส์แดงนะครับบุกชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับโดยเหล่าบรรดาเดอะค็อปครับได้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะครับว่านับตั้งแต่ที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับเปลี่ยนมาใส่ Adidas Predator นะครับผลงานของเจ้าตัวก็ร้อนแรงขึ้นมาทันตาเห็นครับโดยเฉพาะสี่เกมหลังสุดนะครับผลงานของเทรนต์ครับมีส่วนร่วมกับประตูของลิเวอร์พูลทุกนัดเลยครับจากการยิงสองประตูกับอีกสองแอสซิสต์ด้วยกันครับนี่คือสิ่งที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แสดงออกมานะครับในเกมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจ้าตัวก็ยังเป็นหัวใจสำคัญของทีมเหมือนเดิมนะครับคอยเชื่อมเกมแดนกลางนะครับสร้างสรรค์โอกาสและก็คอยแย่งบอลได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับบทบาทที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้รับจากเจอร์เก้นคล็อปในเวอร์ชันใหม่นะครับเจ้าตัวสามารถขยับไปเล่นทั้งในบทบาทฟูลแบ็กนะครับแล้วก็หุบเข้ามาเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งหมดทั้งสองตำแหน่งเลยทีเดียวครับสำหรับตัวเลขของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์นะครับเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเทรนต์เนี่ยสร้างสรรค์โอกาสได้มากที่สุดในสนามนะครับในเกมนี้ที่จำนวนเจ็ดครั้งด้วยกันนะครับนอกจากนี้ยังสร้างสรรค์โอกาสครั้งใหญ่นะครับครั้งสำคัญได้สามครั้งด้วยกันครับการจ่ายบอลของเขานะครับในจังหวะสุดท้ายเนี่ยมีมากที่สุดในสนามด้วยจำนวนยี่สิบสามครั้งนะครับการผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายของคู่แข่งก็ทำได้มากที่สุดในสนามด้วยจำนวนสิบเจ็ดครั้งด้วยกันครับพาบอลเข้ากรอบเขตโทษมากที่สุดนะครับด้วยจำนวนสิบแปดครั้งนะครับครอสบอลมากที่สุดในสนามอีกแล้วนะครับด้วยจำนวนสิบสองครั้งและก็ได้มาหนึ่งแอสซิสต์ในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกคว้าสามแต้มถึงถิ่นบรามอลเลนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับแถมในระยะหลังนะครับทุกครั้งหลังทำประตูได้นะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็มักจะทำสัญญาณมือเป็นรูปตัว เอ นะครับซึ่งแฟนๆในโลกโซเชียลก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าอาจจะเป็นการอวยผู้สนับสนุนอย่าง Adidas นะครับแต่ที่ไหนได้ครับมันคือการมอบประตูให้กับหลานสาวคนใหม่ที่เพิ่งจะลืมตาดูโลกนะครับโดยเธอเนี่ยมีชื่อว่าออร่านั่นเองครับเท่านั้นยังไม่พอครับอีกหนึ่งสิ่งที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับถูกพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียลนะครับจากเกมที่บุกชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์นะครับนั่นก็คือการโชว์ร่องตูดนั่นเองครับในจังหวะที่ทัพหงแดงได้ลูกเตะมุมครับคือจะเรียกได้ว่าลูกแอสซิสต์สูตรเตี๋ยวก็คงจะใช้ได้นะครับเพราะว่าหลังจากที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เปิดร่องตูดโชว์นะครับเจ้าตัวก็บรรจงครอสลูกเตะมุมไปเข้าตีนเฟอร์กิลฟันไดนะครับยิงประตูแรกนะครับในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับและจนถึงฤดูกาลนี้นะครับนับเป็นฤดูกาลที่แปดแล้วครับที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับขึ้นชั้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ของทัพหงแดงนะครับเจ้าตัวลงสนามไปทั้งสิ้นสองร้อยเก้าสิบเอ็ดเกมยิงไปสิบแปดประตูรวมทุกรายการนะครับถ้าเกิดนับผลงานในฤดูกาลนี้ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เพียวๆนะครับเจ้าตัวลงสนามในเกมลีกไปสิบสามเกมยิงไปสองประตูนะครับนับรวมทุกรายการเจ้าตัวลงสนามไปสิบแปดเกมยิงไปสองประตูรวมทุกรายการครับและสุดท้ายครับแน่นอนว่าสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับที่ทำให้ผลงานของลิเวอร์พูลร้อนแรงนะครับผงาดขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงของตารางคะแนนหลังผ่านสิบห้าเกมแรกของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้นะครับลิเวอร์พูลมีสามสิบสี่ แต้มจากการลงเตะ สิบห้า เกมตามหลังจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลเพียงแค่ สอง แต้มเท่านั้นนะครับส่วนหนึ่งก็ต้องยกเครดิตให้ผลงานอันร้อนแรงของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับที่ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นแบ็คขวาหรือว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางกันแน่ครับโดยโปรแกรมสองนัดต่อไปของลิเวอร์พูลนะครับพวกเขาจะบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซครับในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยครับหลังจากนั้นจะลงเล่นในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกครับรอบสั่งลารอบแบ่งกลุ่มนะครับในเกมที่จะบุกไปเยือนยูเนโอเซงกาลัวที่ประเทศเบลเยียมครับในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้ในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีตามเวลาประเทศไทยครับ
ชื่นชอบคลั่งฟุตบอลเหมือนกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามได้ สาม ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube และ TikTok คลั่งฟุตบอล เราจะมาพูดคุยเรื่องราวสุดคลั่งในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยในทุกๆวัน ขอบคุณครับ